คุณกำลังอยู่กับไทบ้านบันเทิงโชว์บางวันเลาะบางวันก็ไม่เลาะวันนี้พาเพื่อนมาชมบรรยากาศ ถนนต้นตาลดาบวิชัยเทศบาลโคกจานอำเภออุทุมพรพิสัยจังหวัดศรีสะเกษเดิมทีถนนเส้นนี้จะแห้งแล้งเนาะไม่มีต้นไม้เลยดาบวิชัยเนาะไม่รู้เป็นใครเป็นใครก็ไม่รู้ในสมัยนั้น สัญจรไปมาด้วยถนนเส้นนี้ไปอำเภอปรางกู่ท่านก็หยอดเมล็ดพันธุ์ต้นตาลลงไปจนต้นตาลเต็มสองฟากฝั่งเลย ต่อมาถึงปัจจุบันลูกหลานเนาะแล้วก็มีการโปรโมทก็ช่วยกันบวชต้นตาลแล้วก็ปลูกต้นไม้ต่างๆขึ้นริมทางถนนในจังหวัดศรีสะเกษ ศรีสะเกษเมื่อก่อนได้ขนานนามว่า ดินแดนเอธิโอเปียกินดินนะจ๊ะแต่เดี๋ยวนี้โอ้โหน้ำท่าอุดมสมบูรณ์เนาะ ก่อนไทบ้านบันเทิงโชว์สัญจรเส้นนี้นะช่วงไปเข้าค่ายแถว ไกรบึงเนาะเมื่อก่อนนะโนนคูนตอนเรียนอยู่หวคนะเข้าค่ายอ่ะกิจกรรมอะไรจำไม่ได้แล้วเพื่อนๆเขาปิดเทอมกันแต่เราต้องไปอ่ะ ขากลับมาถนนเส้นนี้นะแล้วก็ถนนแถวปรางกู่เนี่ยเป็นถนนลูกรังถนนดินแดงเนี่ย ต้นไม้ก็ไม่มีสองฟากฝั่งแห้งแล้งแห้งแล้งเนี่ยตรงบ้านแสนคูณยิ่งโอ้โหแห้งแล้งแต่เดี๋ยวนี้นะ สองฟากฝั่งอุดมสมบูรณ์ร่มรื่นไปด้วยต้นไม้นานาพันธุ์ถนนก็สวยงาม ถนนเส้นนี้เป็นถนนเชื่อมระหว่างอำเภอห้วยทับทันแล้วอำเภอ อุทุมพรพิสัย ด้านหลังนี้จะเป็นตัวอำเภอเนาะแล้วก็สถานีรถไฟอุทุมพรพิสัยวัดสักกำแพงใหญ่ ออกมาฝั่งด้านนี้ก็จะไปอำเภอปรางกู่ไปคูขัน ไปขุนหาญออกไปชายแดนได้เลย ไปกันทะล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 ะ ไปกินทุเรียนภูเขาไฟจ้า เนี่ย ไปชมผาหอยด้วย ฝากเพื่อนๆที่เข้ามารับชมคลิปใหม่ท่านใดที่ยังไม่กดติดตามให้ไทบ้านบันเทิงโชว์ Please follow me please please โนรูมาปีที่แล้วเนาะน้ำท่วมจะถึงนี่โคนต้นตาลหรือว่าตีนถนนเลย หอยเชอรี่ก็จะปีนต้นตาลขึ้นมาไข่กัน ไข่ก็เป็นสีชมพูเต็มต้นตาลเลย ปีนี้จะเป็นยังไงบ้าง ติดตามช่วงเดือนสิงหากันยาต่อไป ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมคลิปของไทบ้านบันเทิงโชว์เพื่อเป็นกำลังใจให้ไทบ้านบันเทิงโชว์อย่าลืมกด Subscribe กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้สำหรับวันนี้ บ๊ายบาย See you again next clip.